การทดลองบอร์ด Galileo Gen 1 นะครับ อุปกรณ์ในการทดลองนะ ก็มีบอร์ด Galileo Gen 1 เบสบอร์ด ขนาด 30 คอลัมน์นะครับเป็นเบสบอร์ดขนาดเล็ก สาย jumper หลอด LED ตัวต้านทาน ขนาด 330 โอห์ม เริ่มต้นนะครับเราก็ต่อบอร์ด Galileo เข้ากับ คอมพิวเตอร์โดยต่อที่ พอร์ต USB นะ ซึ่งเราจะใช้พอร์ต USB Client การทดลองที่ 1 นี้เราจะทดลองควบคุมหลอด LED นะติดดับหรือเรียกว่า LED Blink นะครับ ซึ่งในบอร์ด Galileo จะมีหลอด LED อยู่ภายในบอร์ดแล้วนะครับ ก็คือจะต่อที่ขา 13 ของพอร์ต GPIO นะครับ ตอนนี้เราก็จะ ต่อหลอด LED เพิ่ม นะโดยต่อที่เบสบอร์ด นะ เราจะใช้หลอด LED สีแดงนะครับซึ่ง หลอด LED มันจะมีขา แอโนดหรือขา A ขนาดขาจะยาวกว่า ขา K หรือแคโทด เราเสียบ หลอด LED ลงบนเบสบอร์ดนะครับ ตามตำแหน่งต่อตัวต้านทานขนาด 330 โอห์ม ซึ่งมีแถบสีส้มส้มน้ำตาล ขาด้านหนึ่งของตัวต้านทานก็เสียบเข้าที่ขาแอโนด ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับ เบสบอร์ดอีกแถวหนึ่ง ครับ ที่ปลายของตัวต้านทานนะครับเราก็จะต่อเข้ากับพอร์ต GPIO ตำแหน่งขา 13 บน Galileo Board ขา 13 ส่วนขา แคโทด ก็จะต่อเข้ากับขา ground ซึ่งอยู่บนบอร์ด Galileo ซึ่งอยู่ติดกับขา 13 ตอนนี้เรามาทดลองโดยการป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าที่ บอร์ดเสียบ เข้าที่แจ็ค DC in และเปิดโปรแกรม LED Blink นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เราได้ Verify และบันทึกไว้ใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ต่อไปเราก็จะอัปโหลดโปรแกรม ไว้บน บอร์ด Galileo นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังอัปโหลด จะเห็น ว่าหลอด LED ติดดับนะครับ หรือสว่าง กับไม่สว่างก็คือ การทำงานแบบ กระพริบนะครับ ความเร็วในการติดดับนั้นถูกควบคุมด้วยคำสั่ง delay ตอนนี้เราควบคุม ให้มันติดดับ ในระยะเวลา 1 วินาที